นี่ที่จอดรถและนี่สวนสาธารณะและนี่ ลิฟต์ขนรถ ตอนนี้แพลก็อยู่ตรงหน้าทางเข้าของคอนโดนะคะ ส่วนด้านหลังของแพลนี่นะคะ เป็นโลตัสนั่นเองค่ะ ใครที่สายช้อปปิ้งก็ด้านนี้ได้เลยนะคะ และตรงนี้ค่ะนะตามแพลมาเลยก็จะเป็นทางเข้าของคอนโดของเรานั่นเองค่ะ แทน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  เอาละค่ะสำหรับเราก็เดินผ่านประตูหน้าคอนโดมิเนียมของเรามาแล้วค่ะสำหรับประตูนี้นะคะ ต้องใช้คีย์การ์ดเข้าเท่านั้นค่ะ ถึงจะเข้าคอนโดมิเนียมของเราได้ค่ะ และสำหรับตึกของเรานะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าแค่นี้เองค่ะ แต่ก่อนที่จะถึงตึกจะเห็นวิวสวยๆแบบนี้เลย ใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีสวนนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ สามารถนะคะมาวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งออกกำลังกายได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับตึกเรานะคะ อย่างที่บอกไปอยู่ด้านหน้าเลย นี่ใกล้แค่นิดเดียวเองค่ะ ตึกเราเป็นตึกแรกเลยค่ะ ตึก A ตึกแรกเลย เดินจากประตูคอนโดแค่นิดเดียวก็ถึงตึก A ของเราแล้วค่ะ ด้านหน้าเลย สำหรับหนุ่มโสดสาวโสดคนใดหรือว่าพนักงานออฟฟิศท่านใดค่ะกำลังหาทำเลดีๆอยู่นะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ ไลน์คอนโดมิเนียมค่ะพหลโยธินนั่นเองค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะขนาด สามสิบเก้า ตารางเมตรอยู่ชั้น ยี่สิบเก้า เลยวิวสวยมากๆ เราไปดูวิวกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเห็นค่ะนี่เป็นวิวเมืองสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีบล็อกมากั้นเลย หรือว่าไม่มีตึกสูงมากั้นเลยนะคะทะแดนอ๋อนี่ค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะเป็นห้อง one bedroom ค่ะ มีนี่เลยเห็นไหมเป็นกระจกกั้นกับระเบียงเรียบร้อยเลยนะคะ รวมไปถึงนี่ค่ะ มีที่กั้นห้องให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ตรงนี้ก็วางเตียง หก ฟุต แล้วก็ที่นอนรวมถึงโต๊ะเครื่องแป้งได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ใครชอบสไตล์ไหนสามารถตกแต่งในสไตล์ของคุณได้เลยค่ะ แทน <laughs> สำหรับห้องนี้ค่ะห้อง living room ค่ะ และแน่นอนนี้มีความกั้นกับห้องนอนเรียบร้อยค่ะสำหรับห้องนี้นี่ขนาดใหญ่มากนะคะ สามารถตั้งโซฟาแบบนั่งกันแบบสามที่นั่งได้เลยนะคะ พร้อมทีวีนะคะ สามารถพาเพื่อนๆมา hang out ที่นี่ได้เลยค่ะเอาละค่ะและโซนนี้นี่เลย นี่มีครัวให้ในตัวด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่นะคะ มีชั้นวางของรวมถึงนี่เครื่องดูดกลิ่นเครื่องดูดควันค่ะ พร้อมกับเตาให้นะคะถึงสองขนาดเลยค่ะสำหรับโซนนี้นะคะ ก็สามารถทำอาหารเบาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะอุ่นอาหารนะคะ หรือว่าทำอาหารต่างๆ ก็ตรงนี้ได้เลยค่ะที่พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับคอนโดนี้ค่ะ เพราะว่าเขาแบ่งนะคะโซนที่พักอาศัยนะคะ กับอาคารจอดรถค่ะ เขาแบ่งตึกกันอย่างชัดเจนเลย และจากที่พักอาศัยของเราค่ะ ก็ไปตึกจอดรถหรืออาคารจอดรถได้ง่ายมากๆค่ะ เพราะเขามีนี่เลยรถกอล์ฟแบบนี้มาบริการให้เราด้วยค่ะ ไปค่ะ เราพาไปดูอาคารจอดรถกันค่ะ โดยรถกอล์ฟคันนี้นี่เองไปเลย และที่นี่ค่ะเขาบริหารการจัดการการจอดรถได้ดีมากๆเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนนะคะการจอดรถของตึก A นั่นเอง แล้วที่แพรว้าวมากๆค่ะ ไม่เคยเห็นตึกไหนเลยนะคะว่ามีแบบนี้ด้วยนี่ เป็นลิฟต์ขนรถค่ะที่สามารถขนจากชั้นบนลงชั้นล่างได้เลยนะคะ และที่สำคัญมีถึงสองลิฟต์ด้วยกันสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังสนใจนะคะคอนโดขนาด one bedroom ค่ะใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวและที่สำคัญติดนะคะ MRT ห้าแยกลาดพร้าวอีกด้วยก็จะแนะนำเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ขนาด สามสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ แล้วก็อยู่ชั้น ยี่สิบเก้า นะคะ จะได้วิวสวยๆ แบบที่เห็นเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องนี้ราคาเบาๆนี่ราคาตามด้านล่างเลยค่ะ หรือใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อด้านบนได้เลยนะคะสำหรับของด้านบนนะคะ นอกจากจะติดต่ออยากชอบห้องแล้วนะคะ ก็ใครอยากได้ค่าขนมงามๆ ก็ติดต่อด้านบนได้เช่นเดียวกันค่ะ